สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับ เป็นข่าวของทาง FC บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังนะครับเบ้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC บอสบิ๊กสุดเดือด หลังติ่งหมอลำสาวทำสิ่งนี้กับบอสบิ๊ก ลั่น สมองคิดได้ยังไง ปาดพี่น้องมันมีประเด็นนี้อย่างอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมบอกสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากข่าวหรือว่าข่าวปั้นนั่นแหละครับ พี่น้องที่ว่าบอสบิ๊กนะครับกับทางเลขาก็คือทางน้องบาสนั่นแหละครับผมนะครับ บอกว่านะครับผมก็คือแอบคบกันประมาณนี้นะครับ บางกระแสบางข่าวนะครับ โจมตีบอสบิ๊กบอกว่าบอสบิ๊กนี่ไปเป็นมือที่3นะครับเฮ็ดให้ทางน้องบาสกับอดีตภรรยานะครับ ต้องเลิกลากันประมาณนี้พี่น้องนะครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าตรงนี้บ่แม่นความจริงเนาะครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับทางเพจนะครับก็คือเพจ นิกกี้ชีเสืบนะครับ แม่นิกกี้นี่ออกมาอธิบายชัดเจนเลยครับว่าทางน้องบาสกับอดีตภรรยานะครับ เขาจบกันด้วยดีก่อนที่สิมาเฮ็ดงานอยู่ฟินคลับแล้วนะครับ เพิ่นเลิกกันจบกันด้วยดีก่อนที่สิมารู้จักกับทางบอสบิ๊กหรือว่ามาเฮ็ดงานกับทางบอสบิ๊กแล้วประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยข่าวมั่วอย่าโจมตีมั่วๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเนาะครับ ทางแม่นิกกี้นะครับ เพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้ครับ บอกว่า ความสัมพันธ์น้องบาสและอดีตภรรยา เขาจบกันด้วยดีก่อนจะไปทำงานที่ฟินคลับนะครับ เพราะฉะนั้นพักโทษบิ๊กเนอะนะครับ เขาสนิทกันในฐานะเจ้านายลูกน้อง สนิทสนมกันในฐานะคนทำงาน ติ่งชั้นต่ำจะโยนบทคนไม่ดีให้ลูกชายฉันไม่ได้นะครับแฮชแท็กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แฮชแท็กโตเกียวมิวสิกนะครับแม่นิกกี้ย้ำนะครับว่าพวกติ่งชั้นต่ำจะมาโยนแต่บท ไม่ดีนะครับ หรือว่าบท คนบ่ดีให้บอสบิ๊กบ่ได้นะครับ คุณสีมาเฮ็ดจังสี่บ่ได้นะครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้นพอ FC เห็นนะครับ หลายๆท่านนี่ย่างเดือดเลยนะครับ เพราะว่าบางคนก็มองว่าสีมาบอกว่าบอสบิ๊กไปเป็นมือที่3มือที่4มือที่5ของคนอื่นน่ะเป็นไปบ่ได้ เพราะว่าบอสบิ๊กนี่บ่มักเรื่องนี้แล้วก็เกลียดเรื่องนี้มากๆ เพราะว่าบอสบิ๊กโดนกระทำมานะครับ สมองคิดได้จังไดว่าบอสบิ๊กสิไปเป็นมือที่3ไปทำร้ายครอบครัวคนอื่นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ของ FC บางท่านบางคนสู่ฟังนะครับ ท่านแรกบอกว่า จากที่เป็น FC ผู้ใหญ่บ้านมานาน เขาชอบผู้หญิง 100% ค่ะ แต่บุคลิกเขาอาจจะออกตุ้งติ้ง เพราะนั่นคือการแสดงและนั่นคือเอกลักษณ์ของเขา เขาไม่ได้เป็นเกย์เหมือนหมอลำเฒ่าบางคนกล่าวหาเด้อ เกย์อะไรจะเยจนได้ลูกสองนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ไม่ต้องอธิบายให้เมื่อยปากหรอกค่ะ เรารู้จักบอสบิ๊ก เราเข้าใจเขาก็พอแล้ว ใครจะพูดยังไง ปล่อยเขาหมาเห่าใบตองแห้งนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า คนอย่างบิ๊กไม่มีวันนอกใจหรือเป็นมือที่ 3 4 5 ของใครแน่นอน เพราะเขาไม่ชอบเรื่องนี้มากๆ อย่ามาหาสาระแนปั่นข่าวแบบโง่ๆนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับบอกว่า ปั่นเพื่อบางคนจะได้ชนะความที่ว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นกระเทย เป็นคดีความฟ้องกันอยู่ตอนนี้ค่ะนะครับ ติ่งอีกฝั่งนะครับ ออกมาปั่นข่าวหาว่าบอสบิ๊กไปเป็นมือที่ 3 นะครับ ไปทำให้ครอบครัวคนอื่นแตกแยกประมาณนี้นะครับ FC บอสบิ๊กก็ฟาดกลับทันทีเลยนะครับ อย่างเดือดนะครับ ประมาณนี้ ผมก็เลยเอาข่าวสารมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ